สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM อี ที News ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ คุณผู้ชมฮะนี่โนอายังอยู่ที่ทองหล่อนะฮะที่ THOMAS CLINIC ทองหล่อซอยสองนะฮะอยู่กับพี่หมอแยมนะฮะพี่หมอแยมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ทีมงานกระซิบมาว่าที่นี่เนี่ยมีคอร์สในเรื่องของผิวด้วยนะฮะอืมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงฮะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราทำด้านศาสตร์ชะลอวัยนะคะซึ่งศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมีการบำรุงร่างกายด้วยใช้
อืม
nutrient
อืม
ทีเนี้ยเราก็จะมีปรับสูตรนะคะเป็นของเราเองเพื่อให้มีเน้นเป็นสูตรของผิวสูตรเผาผลาญนะคะสูตรบำรุงอ่า
ครับ
สมองประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจะมีหลายๆสูตรซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าที่ต้องการสวยผิวสวยเนาะเราก็จะเน้นไปในด้านความงามมันก็เลยโคกันเนื่องจากว่าเราเอาวิตามินด้านศาสตร์ชะลอวัยมาใช้อะค่ะก็เลยปลอดภัยมากจริงๆแล้วเนี่ยวิตามินหลักๆแล้วเขาจะช่วยให้สุขภาพดีนะคะแล้วก็เป็นโรคได้ยากขึ้นแต่ตัวไหนที่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระเยอะๆมันก็จะทำให้ผิวสวยผิวใสหรือว่าสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ได้แล้วก็เสริมกันแดดทำให้ผิวเราทนแดดมากขึ้นแบบนี้ได้ด้วยค่ะใช่
ครับ ครับ ครับก็มันยังมีในเรื่องของการอ่าศัลยกรรมในเรื่องของการเก็บเหนียงนะฮะไขมันนะฮะในส่วนของการปรับปรับโครงหน้าด้วยอ่ะอยากให้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะก็ที่เนี้ยเราก็จะเลือกยาที่ดีที่สุดนะคะในการลดไขมันกระชับใบหน้าแล้วก็ร่างกายนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเลือกตัวที่มีแค่สองยี่ห้อในโลกนะคะที่มีส่วนประกอบนี้ที่ลดการสะสมไขมันใหม่ได้แล้วก็เราเอามาผสมกับอีกสูตรที่เป็นตัว firm ให้มันเป็นสูตรเฉพาะของเราค่ะก็คือขนาดเล็กลงด้วยแล้วก็กระชับด้วยแล้วก็เห็นผลไวมากนะคะ
ครับ
สองสาม วันก็เห็นแล้วไม่แสบไม่บวมค่ะ
ครับอ่าคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดนะฮะในช่องทางอ่า Facebook นะฮะแล้วก็การติดตามของ THOMAS CLINIC เนี่ยได้ทางทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็จะมี Instagram นะคะ แอท THOMAS Clinic แล้วก็มี Facebook ชื่อ Thomas Clinic นะคะถ้าหาไม่เจอก็จะเป็น แอท thomas clinic ดอท ทองหล่อค่ะ
ได้เลยได้เลยขอบคุณพี่หมอแยมมากครับ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ